วันนี้มาพามาชมความใสนะครับ กับระบบ อ่างแอร์ลิฟต์ ใสมากๆนะครับ ดูพื้นตะไคร่นะครับ จากท่อ เจอกับแดดแรงๆนะครับ ระบบกรองก็ทำงานได้ดีนะครับน้ำไม่เขียวนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบวันได้นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ใสมากๆนะครับตะไคร่ก็เริ่มมานะครับ ดูความใสแล้วกันนะครับ ใสกิ๊กๆนะครับ ไม่ได้ใสเล่นๆนะครับ ใครที่ ติดตามกระบะปูนนะครับรอนะครับรอได้เลยนะครับ ผมทำแน่นอนนะครับ ส่วนมีโปรเจกต์ก็จะเอ่อ จะลดจำนวนปลาในตู้นะครับ มันจะได้โตไวๆนิดนึงนะครับ แต่ขอฝากนิดนึงนะครับ อยากน้ำใสแบบนี้นะครับกิ๊กๆแบบนี้นะครับอยู่กลางแดดนะครับ น้ำเขียวนี่ไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ นี่นะครับ ฝากตัวช่วยไว้นิดนึงนะครับ ใช้ได้มากกว่าสองร้อยครั้งนะครับกับบ่อ ห้าร้อยลิตรนะครับ ครั้งละหนึ่งช้อนนะครับ ใช้ได้มากกว่าสองร้อยครั้งครับ ใครสนใจนะครับผมแปะลิงก์ไว้นะครับด้านล่างนะครับ เก็บมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ดูความใสนะครับใสมากๆอยากโดดลงไปเล่นเลยครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ฝากอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของผมด้วยนะครับผม นี่นะครับ ขอบคุณนะครับ